ลูก
ไหนน้องบุ๊
อืม
นี่ไง
นั่นไงโน้ตบุ๊ก
น้องบุ๊
เออโน้ตบุ๊ก
น้องบุ๊
โน้ตบุ๊ก
น้องบุ๊
โน้ตบุ๊ก
แม่เอาไปเก็บแล้ว
แม่เอาไปเก็บแล้วลูกแม่ไม่ได้เอามากางไว้
ที่สูบลม
ที่สูบลมแม่ก็เอาไปเก็บไว้ข้างนอกแล้วลูก เอาไปเก็บไว้ข้างนอกแล้ว
น้องบุ๊
เออโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊ก
แม่เอาไว้เก็บแล้ว
แม่เอาไปเก็บแล้ว
ถูถัง
ฮะ
รองเท้า
อ๋อรองเท้าอยู่บ้านตาลูก แม่ไม่ได้เอามาด้วย
ไง
อะไรลูก
แตกเลย
อะไรอะไรเจ็บอะไรลูกเตะอะไร นะ อะไรนะพลาสติกอะไรนะลูก
น้องหมู
โน้ตบุ๊ก
น้องบุ๊กสีใหญ่
สีดำ
น้องบุ๊กสีดำ
เออ
น้องบุ๊กสีดำ
อ่า